สวมบทบาทเชฟเฉพาะกิจนะคะ ลงมือเองตั้งแต่ไข่ทอดนะคะ เพราะว่าพี่หม่ำ จ๊กมกค่ะ เชฟหม่ำนะคะ ตั้งใจมาแล้วว่าจะมาเป็นจิตอาสาช่วยงานครัวพระราชทาน ในส่วนของสภาสังคมสงเคราะห์ค่ะ ก็อยากช่วยให้ได้มากที่สุดในทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่ทำเองไปจนแจกเลยละค่ะ ชอบที่ได้เห็นคนกินข้าวแล้วก็มีความสุขยิ้มแย้มแบบนี้นะคะ เลือกเป็นเมนูง่ายๆ อย่างข้าวไข่เจียวเลย คือปกติเนี่ยก็ไปร่วมเป็นจิตอาสากับสภาสังคมสงเคราะห์ตามที่ต่างๆอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้พี่หม่ำบอกว่าต้องมาให้ได้ แม้ว่าช่วงนี้จะงานยุ่งมาก เพราะว่ามีถ่ายทำหนังถึง2เรื่องค่ะ แต่เพื่อร่วมถวายความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วก็อยากมาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับพี่น้องประชาชนที่มารอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
รู้สึกปลื้มปิติกับ ครอบครัวตัวเองมากที่ได้มาถวายงานครั้งหนึ่งครับก็ปกติก็ทำกับข้าวทุกวันอยู่แล้ว ก็เพิ่งไปทอดเกือบ20กระทะเมื่อกี้เนี่ย ก็ เห็นเขากินแล้วก็มีความสุขครับผมเป็นคนชอบเห็นคนมีคนกินแล้วผมมีความสุขอยู่แล้วผมว่าทุกท่านก็คงคิดเหมือนกันทุกคนนี่แหละครับต้องสืบสาน ตามที่ แนวที่พระองค์ท่านทำมาครับผมว่าก็คงจะทุกๆเรื่องนะครับทุกๆเรื่องเลย
อีกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่ช่วงเช้าก็คือคุณบอย ภิษณุนะคะ ที่นี่ทำตั้งแต่เตรียมวัตถุดิบค่ะ ไปจนแจกข้าวเหมือนกัน ก็ตั้งใจมาช่วยงานเต็มที่นะคะ เพราะส่วนตัวเนี่ยก็ชอบทำอาหารอยู่แล้ว โดยเฉพาะเมนูข้าวไข่เจียวค่ะทำให้คุณลูกกินเป็นประจำนะคะ จะบอกเลยคุณพ่อทั้งหลายนี่เขาจับกระทะกันคล่องมากเลยนะคะ ก็มาโชว์ฝีมือแบบนี้กับพี่ๆจิตอาสา แล้วก็เจ้าหน้าที่สภาสังคมสงเคราะห์จัดไปกว่า200กล่องค่ะ
รู้สึกดีจริงๆ เพราะว่าก็ไม่เคยแบบลงมาทำไข่เจียวที่มันแบบ portion เยอะๆอะไรขนาดนี้จำนวนเยอะๆขนาดนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ได้ทราบมาว่าก็มีประชาชนทั่วไปก็รอทานอาหารพระราชทานอยู่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเราก็จะเห็นพระองค์ท่านเนี่ยทรงงานเพื่อคนไทยเยอะมากจริงๆ เพราะอย่างยุคผมเนี่ยผมจะเห็นบ่อยมากเยอะมากเกือบทุกวันผมจะเห็นพระองค์ท่าน ออกทรงงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ทรงเหนื่อยทุกวันอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เป็นวันที่เราสูญเสีย พระองค์ท่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้เราได้มาช่วยพระองค์ท่านบ้างเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกแต่ก็ช่วยเท่าที่ตัวเองทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับชีวิตตัวเองเหมือนกันครับ
ก็เรียกได้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนของประชาชนอยู่แล้วเค้กเพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าเป็นการตอบแทนจริงๆก็ในฐานะของดาราด้วยหนึ่งในฐานะของประสงค์นิกรชาวไทยด้วยนะคะหลายคนก็รู้สึกชื่นใจนะคะที่ได้ใกล้ชิด
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยนะก็เป็นการถวายงาน
อืม
ในอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ
ทีมงานช่างภาพบอกว่าก็มีโอกาสได้ชิมด้วยอร่อยไข่เจียวจริงๆเป็นเมนูง่ายๆเลยเนาะซึ่งมันทำได้ทันทีไงมีแค่ไข่ปรุงนิดหน่อยได้แหละแล้วก็เป็นการเหมือนส่งถวายความอาลัยไปนะคะคนจริงๆหิวๆกินไข่เจียวก็อิ่มแล้ว
จ้ะ อร่อยไหม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเขาทอดกันร้อนๆเลยสำหรับใครที่ไปยืนต่อคิวนะคะก็ชื่นใจเพราะว่าได้เจอดาราในดวงใจด้วยอ่ะคุณผู้ชมคะก็ตอนนี้หลายคนออกมาจัดจิตอาสานะคะก่อนหน้านี้ก็ยังมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็นำทีมโดยคนดังเหมือนกันที่จะคอยรับส่งประชาชนนะคะในบริเวณพื้นที่นี้ด้วยซึ่งพี่บอยภิษณุและพี่หม่ำจกมกบอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากมาร่วมทำอาหารแล้วก็เป็นจิตอาสาอีกเดี๋ยวคงต้องไปดูคิวดูวันกันอีกทีนึงแล้วก็จะพาครอบครัวมาด้วยนะคะมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในภายหลังจากนี้และมีอัปเดตด้วยว่าพี่หม่ำเนี่ยกับทางสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยจะมีจัดงานบวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเร็วๆนี้ด้วยล่ะค่ะ
มันหอมอ่ะ ค่ะ คนดังด้วยค่ะ ค่ะ